วันอังคารค่ะ วันนี้มีข้าวหมูแดง พริกแกงค่ะ
เนาะ อ่ะโอ้ว่าปวดเนาะ ครูจะเลี้ยงไหวไหม ขนาดนี้ อ่ะหยิบเองเลยลูก ตักข้าวเองเลยค่ะ แน่ถูกใจบอกให้ตักข้าวเองถูกใจ เดี๋ยวนี้เขาเริ่มบอกครูแล้วว่าห้ามให้เด็กน้อยกินหลาย เด็กน้อยมันสิอ้วน การเธอสิออกกำลังกายอีหยังบอกคุณครูมา
เล่นไปกินขนมเขา
โอ้ มันบ่ได้ ไปตีบอลเล่เด้อลูกเด้อ เข้าใจบ่ เออเล่นเก็บบอลเล่ <laughs> เล่นเก็บบอลเล่ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายแล้วเอ้า โอ้กายเออเอา บาสอันนี้3 เซนคุณมาลูกผสมผสานซะเหลือเกิน เออ โอ้ผมกินมีกรอบบอก แกงนี่สิเอาจักถ้วยนี่พวกนี่ น่าสิบ่ต่ำก็สองเนี่ย ป้าแต่ถ้วยนี่ก็แน่นอยู่นะ <laughs> วันนี้มีทั้งขนมมีทั้งน้ำมีทั้งราดหน้านะคะวันนี้ ไปไหน ค่ะไปเอาไก่ค่ะ นี่หมดแล้วนะคะหมดเกลี้ยงไปค่ะ ไปไหนนะ
ไปเติมไก่
โอ้ไก่กี่น่องแล้วเนี่ย คน ครูโมตื่นสาย วันนี้ครูโมตื่นสายมา8 โมงแล้ว ยังไม่เข้าโรงอาหารเลย ที่เตรียม ของไว้ทั้งหมดนะคะ ไปลุย เอาเครื่องสมุนไพรลงไปนะคะ ใส่ไก่เลยนะคะ น้ำเริ่มเดือดใส่ไก่ไปเลยค่ะ แล้วเราจะช้อนฟองนะคะ มะเขือเทศ เราก็จะช้อนฟองไปนะคะ พอน้ำเดือดแล้วใส่น้ำปลานะคะใส่ตอนน้ำเดือดนะ น้ำมะขามเปียกนะคะ เราจะใส่เนื้อลงไปด้วย บึ้ม จะใส่เห็ดนะคะเห็ดเราจะใช้2ชนิดนะคะเป็นเห็ดออรินจิกับเห็ดชิเมจิ แล้วก็ใส่เลือดนะคะ ค่อยๆเอาลงไป เราจะไม่ใส่ตอนมันเดือดมากนะเลือดเดี๋ยวมันแตก ปิดท้ายด้วยพริกคั่ว พริกทอดนะคะ จบ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วแล้วเราก็จะให้ครูปอทำของหวานนะคะเฮ้ เครื่องปรุงก็จะมีซอสปรุงรสนะคะเอามาเรียงในถาดแล้วนะคะแล้วก็เอาน้ำซอสราดอีกทีหนึ่งนะฮะทำเป็นแกงจืดเลยนะคะใส่วุ้นเส้นด้วยนะคะเด็กๆบอกว่าใส่วุ้นเส้นด้วยครูนะคะ ผมที่เป็นนักกินจุ๊บ่เบอร์ถูกโบให้ไหม <laughs> กี่น้องแล้วเนี่ย สำหรับหลายคนที่คอมเมนต์มานะคะจริงๆแล้วคุณครูก็ รับฟังนะคะแต่ว่า คุณครูที่บางคอมเมนต์ที่บอกว่าให้เด็กกินเยอะเกินไปเด็กจะเป็นโรคอ้วนนะแบบเดี๋ยวจะมีผลต่อสุขภาพร่างกายของเด็กคุณครูให้เด็กเล่นกีฬาทุกวันนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือคุณครูไม่สามารถ ไม่ให้เขากินให้อิ่มได้อะเพราะว่า คุณครูรู้ว่าอาหารกลางวันของคุณครูสำหรับบางคนมันอาจจะดูแบบว่า ไม่อะไรมากมายใช่ไหมคะแต่สำหรับเด็กๆคุณครูของคุณครูแล้วอะ ให้เชื่อเถอะค่ะว่ามันเป็นมื้อหลักของเขาจริงๆแล้วก็กลับบ้านไปเขาอาจจะไม่ได้ทานแบบนี้ แล้วก็เขาอาจจะไม่มีทางเลือกในการกินอะไรมากมายค่ะ เด็กๆมีอะไรต้องกินก็คือต้องกินดังนั้นอาหารกลางวันของครูอาจจะเป็นมื้อที่ดีที่สุด ในวันนั้นก็ได้ดังนั้น โปรดเข้าใจว่าคุณครูไม่ได้ทำเพื่อเป็นคอนเทนต์หรือ อะไรก็แล้วแต่นะคะคุณครูอยากให้เด็กอิ่มแล้วก็มีอะไรดีๆ เกิดขึ้นในวันนั้นสำหรับเขาบ้างนะคะ